ไปร่วมเพราะว่ามีแต่คุยภาษาธรรมะ ภาษาธรรมะไม่ต้องคุยนะให้ปฏิบัตินะพระพุทธองค์สอนไว้ถ้าคุยแล้วมันจะฟุ้งซ่านมันจะเป็นสังขารใหม่ปรุงแต่งใหม่นะป่วยอย่างที่เห็นนี่แหละเห็นชัดเจนเลย กลุ่มไหนที่ไม่ปฏิบัตินะคุยกันลูกเดียวนี่แม่ไม่อยู่หรอกนะคะแม่ไม่อยู่ด้วย นะคะ ถ้ากลุ่มไหนปฏิบัติเนี่ยอย่างแม่มาเปิดกลุ่มด้วยตนเองเนี่ยพาลูกนั่งสมาธิเดิน พาฟัง นะฟังคำสอนเลย อ้าวให้นั่งอย่างนี้นะเนี่ยยืดตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้สูดลมอย่างนี้นะแม่สอนอย่างนี้เลยนะ ถ้าแมวท้องเนี่ยแม่สอนวิธีปฏิบัติเลยไม่ใช่เอา สาระธรรมมาพูดมันจะเครียดนะลูกนะแม่ผ่านมาหมดแล้ว ฉะนั้นใครมาชวนแม่เข้ากลุ่มที่มันจะสนทนาธรรมเนี่ยไม่เอา นะคะถ้ากลุ่มสอนกันเลยลงมือปฏิบัตินี่ ได้อยู่นะคะแม่บอกว่า ทำไปเถอะเดี๋ยวแม่มีคำถามอะไรก็ถามมาเดี๋ยวแม่จะไปตอบให้แค่นั้นแหละแม่ไม่ไปร่วมรำคาญเสียเวลา ธรรมะไม่ใช่พูดนะไม่ต้องเอามาวิเคราะห์วิจารณ์เอาคำสอนครูบาอาจารย์ไว้วิจารณ์ไม่ใช่นะ ต้องมาดูกิเลสตัวเองนี่ สูดลมเข้าไปนะสูดลมปล่อยลมอมยิ้มไปนี่มันจะเห็นเวทนาจะเห็นความรู้สึก จะเห็นกิเลสของเรานะคะจิตมารก็เห็นตรงนี้แหละ นะจิตพระหรือจิตมารจะเห็นตอนมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่แหละ ฉะนั้นนะ ลูกๆทั้งหลายอย่าหลงผิด พระพุทธองค์สอนให้เพียรเพ่งเผากิเลสตัวเองนี่ สอนให้อยู่อานาปานสติค่ะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอมยิ้ม เพียรเพ่งเผากิเลสอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ไม่ต้องไปเอาคำสอนใครมาวิเคราะห์วิจารณ์หรอกนะคะตัวตนมันใหญ่ด้วยมันป่วยด้วยมันไม่บรรลุธรรมนะ มันมีแต่โลกขึ้นมานะ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายอย่าไขว้เขวอย่าหลงผิดนะคะ จงมั่นคงมั่นใจนะคะในคำสอนพระพุทธเจ้า ให้เพียรเพ่งเผากิเลสให้ลงมือปฏิบัติไม่ใช่ลงมือคิด เราฟังมาแล้วเข้าใจแล้วนะคะ ลงมือปฏิบัติเลยให้เป็นภาวนามยปัญญา จะไปฟังครูบาอาจารย์ท่านไหนก็พูดเรื่องเดียวกันละคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเดียวกันหมดเลยให้อยู่ในทานศีลสมาธิปัญญา พอฟังแล้วเข้าใจแล้วต้องลงมือปฏิบัติไม่ใช่ฟังครูคนนี้จบไปฟังครูคนนั้นไปฟังพระองค์นั้นไปฟังชีคนนี้ จากนั้นก็เก็บมาวิเคราะห์เลยโอ้จะมาเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นจริงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงใจตัวเองเลย กิเลสตัวเองเต็มหัวใจอยู่เลยไม่จัดจัดการ ไฟกำลังไหม้ บ้านอยู่เนี่ยไปดับบ้านคนอื่นเลยเนี่ยไม่ใช่ ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์จะไปสอนคนนั้นให้หมดทุกข์ <laughs> จะไปสอนคนนี้ให้หมดทุกข์นะ ลูกศิษย์ลูกหาแม่ก็มี ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์เลย แม่ชวนให้เข้าคอร์สนะ เข้าคอร์สดับกิเลสก่อนอยากจะลุกมาพูดอย่างนี้เนี่ยดับกิเลสตัวเองก่อน ไฟไหม้บ้านตัวเองเนี่ยดับให้เสร็จก่อนดับให้สนิทก่อนแล้วค่อยไปดับไฟบ้านคนอื่น นะอย่าอาถรรพ์นะลูกนะถ้ายังกิเลสไม่หมดอย่าไปเที่ยวสอนคนนั้นคนนี้มันจะทะเลาะกัน บางคนทะเลาะกันนะนะในกลุ่มที่แม่พูดถึงเนี่ย บางคนก็ออกเลย ผมลาไปก่อนแล้วนะว่าอย่างงี้นะเห็นเห็นลากันต่อกันนะ แม่ไปแอบฟัง <laughs> คือมันมันแม่อยู่ในนั้นด้วยนะมันรู้ใครโกรธใครแค้นอะไรใครเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาในไลน์มันเห็นอยู่ ผมลาแล้วนะผมไม่ฟังแล้วผมไม่ปฏิบัติอะไรแล้วว่างี้ยิ่งปฏิบัติยิ่งป่วยว่างี้ <laughs> แต่ก่อนผมยังไม่ปฏิบัติผมยังไม่ป่วยว่างี้นะ <laughs> เอาคำสอนครูบาอาจารย์มาวิเคราะห์วิจารณ์มันเลยป่วยกันนะ มันจิตปรุงแต่งจิตตะสังขารเกิดกิเลสมาร จำไว้นะลูกทั้งหลายใครที่คิดจะเป็นครูบาอาจารย์จะเป็นพระเจนชีเป็นฆราวาสอะไรก็แล้วแต่ เอากิเลสตัวเองให้หมดก่อนดับสนิทไม่มีส่วนเหลือก่อน ดับกิเลสดับไฟในซวงของตัวเองแล้วค่อยไปสอนคนอื่นมันจึงจะเสถียร แม่เห็นแล้วขำนะคะขำลูกๆทั้งหลาย ไม่มัน มันไม่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านะลูกนะ พระพุทธองค์บอกว่า เกิดมาทำไมก็เกิดมาก็ทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ต้องทำนิพพานให้แจ้งคือดับกิเลสตนเองก่อนนะคำ คำสอนนี้นะ สโลแกนนี้บอกว่าทำนิพพานให้แจ้งคือดับกิเลสตนเองก่อนนะคะให้เห็นนิพพานก่อนนั่นเอง พอเห็นนิพพานแล้วเนี่ยค่อยไป แสวงบุญสร้างบารมีนะลูกนะสอนคนอื่นได้ สร้างบุญญาบารมีให้ตนเองนะคะมันจะได้เอากิเลส สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะให้กิเลสดับไป กิเลสที่มันมากขึ้นนั้นน่ะมันจะได้ดับไป ทำกุศลผลบุญให้อยู่ในสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่า เกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งต้องทำนิพพานให้แจ้งนะก็คือจะใช้กรรมชำระเวรยังไงก็แล้วแต่ก็คือมาทำช่วงนี้แหละมาอยู่กับลมหายใจมาอยู่กับอานาปานสตินี่แหละ มันจึงจะตัดกรรมชำระเวรได้บาปอกุศลอะไรก็อยู่ข้างในเรานี่แหละเจ้ากรรมนายเวรก็อยู่ในจิตในใจเรานะไม่ใช่ไปอยู่ที่อื่นนะ ในจิตใจเราเนี่ยสะสมเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินบาปอกุศล นะคะไปสะสมมาหลายภพหลายชาติบันทึกไว้บันทึกไว้ เห็นอะไรดีก็เก็บมาไว้เห็นอะไรไม่ดีก็แค้นโกรธขึ้นมามันก็เลยสะสมหมดเลย ถ้าไม่อุเบกขาไม่วางเฉยไม่มาสึกลมหายใจไม่อยู่กับลมอานาปานสตินะ มันจะสะสมสังขารใหม่ เจ้ากรรมนายเวรที่เราไปทำเขามาหลายภพหลายชาติมันก็อยู่ในใจเรานี่แหละ อยู่ในใจเสมอเลย จะเป็นพระเอกจะเป็นเทพเทวดาพรหมยมยักษ์อะไรก็อยู่ในใจเราเสมอเพราะเราสะสมไว้ พระพุทธองค์มาสอนแล้วเราพอเรารู้แล้วคำสอนมันต้องมา อาศัยอานาปานสติชำระกรรมชำระเวรชำระบาปอกุศลในจิตในใจของเรา พอเราฟังแล้วเข้าใจแล้วลงมือปฏิบัติมันจึงจะอิสระจากทุกข์ นะคะทุกข์นะกิเลสมันจะเกิดดับเกิดดับที่เราเห็นนั่นแหละต้องเห็นทุกข์ก่อน พอทุกข์ดับไปแล้วมันจึงจะอิสระจากทุกข์ จากนั้นเราก็เห็นนิพพานเลยทีนี้ จิตเข้าสู่ความอิสระตัวเบากายเบา หายตัวได้นั่นแหละนะคะเป็นคำพังเพยนะลูก ปฏิบัติธรรมแล้วหายตัวได้ตัวเบากายเบานี่นะ มันเป็นคำเปรียบเทียบคำพังเพยเป็นกุศโลบายที่ครูบาอาจารย์ให้เรา เป็นแรงบันดาลใจนั่นเองนะลูกนะ ฉะนั้นขยันนะลูกอยู่กับลมหายใจอานาปานสติ มีไว้ให้เราเพียรเพ่งเผากิเลสนั่นเองไม่ต้องไปหาสูตรอะไรทั้งหลายสูดลมอย่างเดียว สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มตรงนี้แหละ กิเลสหมดไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเราจะมาถามแม่ว่าแม่เมื่อไหร่จะหมดนะ ก็ตอบไม่ได้หรอกลูกต้องทำไปเรื่อยๆสร้างเหตุไว้เดี๋ยวผลมันจะมาเอง อยู่กับลมนี่มันจะดับกิเลสไปเรื่อยๆนะ ดับเจ้ากรรมนายเวรนะไข่นุ้ยอีกแล้วน่ะไข่นุ้ยเนี่ย มานี่ลูกมา มา โดดขึ้นกระโดดลงแถวนี้ เป็นไก่นุ้ยนะคะ เลี้ยงเด็กๆเด็กๆมานะคะอยู่ในเอออย่ามาจิก นะอยู่เฉยๆลูก จะออกอากาศก็อยู่เฉยๆ <laughs> มาเอออ่ะอ่ะอ่ะ เออโอเคโอเคโอเคอ้าวฟังธรรมนะลูกนะฟังธรรมค่ะ